ตอนนั้นใจก็เลยท้อแท้มาก โอ้ยภาวนาอะไรก็ผิดหมดเลย จริงๆก็คือเรายังไม่ได้แก่นของธรรมะ ยังไม่รู้จัก พอภาวนาแล้วจิตไปเพ่งจ้องเนี่ย มันกลายเป็นอารัมปณูปนิชฌาน แล้วตอนนั้นที่เราคิดว่าภาวนาถูกนะ เพราะว่าพอเราเพ่งจ้อง บางทีเราคลายการเพ่งจ้องไปเนี่ย จิตก็รวมได้เข้าสมาธิได้ จิตก็มีสภาวะนามธรรม เรียกว่ามีสภาวะอะไรที่โชว์มาให้เราเห็นนะ แปลกๆ บางทีเรา บางทีจิตมันรวมสงบลงไปอย่างเงี้ยนะ ไม่เห็นร่างกายระเบิดออกไป บางทีจิตรวมสงบมันเห็นสภาวะอะไรแปลกๆเงี้ย เราก็คิดว่ามันเจริญก้าวหน้าในทางธรรม แต่พอไปส่งกันบ้านหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าผิดหมดเลย ไอ้ที่ทำเนี่ยจิตส่งออกนอกรุนแรง เราฟังแล้วห่อเหี่ยวเลยนะ เราอุตส่าห์ ตั้งใจว่าตอนแรกภาวนาพื้นฐานฝึกสติจนถูกแล้ว เห็นสภาวะธรรมได้ละเอียดแล้วนะ ไม่ใช่เห็นสภาวะธรรมได้เยอะแล้ว ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะ เกิดจิตที่มันตั้งมั่นแล้ว แทนที่เราไปอยู่วัดใช่ไหม เรามีเวลาเยอะ เราจะได้ไป ฝึกต่อให้มันเดินปัญญาเปล่า พอเราไปอยู่วัดเนี่ย พอเราวางใจผิดนิดเดียวนะ จากจิตที่ฝึกไปธรรมดาๆมีความโลภครอบงำ ใจมีความอยากนะ มันไปเพ่งจ้องอารมณ์ไปดูอารมณ์ จากที่เคยรู้สึกตัวอะไรไม่รู้สึกตัวแล้ว กลายไปไปเพ่งเกิดสมาธิแทนเป็นสมาธิแบบอารัมปณูปนิชฌาน ที่ฝึกมาทั้งหมดเลยเลยใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่สามารถเอามาเดินปัญญาต่อได้ หลวงพ่อเลยบอกให้หยุดก่อน ให้หยุดการภาวนา พอหยุดการภาวนาตอนนั้นเลยท้อแท้ใจมาก เพราะว่า เราไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์นะ เราก็ไม่รู้จะไปถามใคร ตอนหลังเนี่ย หลวงพ่อเลยค่อยๆฝึกให้มาภาวนาใหม่ พอฝึกภาวนาใหม่เราก็เริ่มมาจากดูรู้สึกร่างกายของเราไปธรรมดาอย่างเงี้ย พอรู้สึกไปช่วงนึงสติมันก็เริ่มเกิดแล้ว พอเริ่มเกิดมันไปเห็นสภาวะละเอียดเหมือนเดิม สมาธิที่เห็นจิตมันไหวๆอะไรเงี้ย เริ่มเห็นหลวงพ่อบอกดูไปก่อน เพราะว่าตอนนั้นใจมันฟุ้งซ่านเยอะ พอใจมันฟุ้งซ่านเยอะเนี่ยมันไม่มีพื้นฐานสมาธิ ท่านก็เลย ให้ไปทำไปดูสภาวะที่เราเคยดู นี่พอเราไปดูเนี่ยหลวงพ่อคอยคอยเฝ้าอยู่ทุกวันนะคอยเห็นอยู่ทุกวันนะ ตอนนั้นพอดีหลวงพ่อบวชแล้ว แล้วก็ให้พระอาจารย์ไปช่วยทำงานอยู่ที่สวนโพนะ ท่านก็หลอกให้กลับมาภาวนาใหม่ ในที่ตอนภาวนาก็เริ่มมารู้สึกร่างกายไงพอเริ่มมารู้สึกร่างกายมันก็ไปเห็นสภาวะแบบอันเดิม ท่านบอกดูไปเถอะ เดี๋ยวผิดแล้วจะบอกเนี่ยท่านใช้คำนี้นะดูไปเถอะเดี๋ยวมีอะไรที่ไม่ถูกแล้วจะบอก ทุกวันเราก็ดูไปแล้วพอดูตอนนั้นดูท่านบอกว่าว่าวันนี้ดูอะไรบอกเนี่ยมันเริ่มมาเห็นไหวๆนะแบบที่เคยติดสมัยก่อนเนี่ย ท่านบอกดูไป ทุกวันท่านถามว่าดูอะไรบอกดูไหวๆบอกดูไปดูไป ท่าน ประโยคเนี้ยพูดกันทุกวันพูดกันเป็นเดือนนะ จนเราก็มั่นใจว่าเออมันคงไม่ผิดทาง เราก็ดูของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนชำนาญเริ่มมาชำนาญใจเริ่มมีสมาธิแล้ว มันเป็นสมาธิตัวอารัมภูปนิชฌานนะตอนนี้ที่ดูใจมันยังส่งออกนอกไป เพราะตอนนี้พระอาจารย์ยังไม่เห็นสภาวะที่ใจมันไหลไปดูแต่ว่า ท่านเจตนานะเจตนาจะให้เราดูเพื่อให้มันมีพื้นฐานของสมาธิที่เพียงพอก่อน ดูไปหลายเดือนนะประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยท่านเห็นว่าพื้นฐานสมาธิเราดีแล้วใจไม่ฟุ้งซ่านแล้วใจสงบอยู่กับไอ้ตัวอารมณ์กรรมฐานที่เราดูเนี่ย พอวันเนี้ยไปนั่งภาวนากับท่าน ท่านถามว่าอาวันนี้ดูอะไร บอกดูไหวๆครับ ท่านก็หันมามองหน้านะไปดูมันทำไม กลับไปภาวนาเอา เรา งงมาก เอ๊ะ ทุกวันนะให้ดูนะแล้วให้ดูอยู่เป็นเดือนเดือนเดือนนะ พอถึงวันเนี้ยบอกว่าไปดูมันทำไม นึกในใจว่าเอ๊ะถ้าไม่ให้ดูเนี่ยก็ควรจะบอกตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหมไม่ใช่ให้เราดูมาตั้งนานเนี้ยพอถึงเมื่อวันนี้บอกว่าไปดูมันทำไม ท่านบอกให้กลับไปภาวนาเอาเองเราก็กลับมาที่กุฏิ ตอนนั้นมันเป็นเวลาสักทุ่มหนึ่ง เราก็นึกในใจว่าโอ้ ภาวนาอะไรก็ผิด เนี่ยอุตส่าห์อยู่กับหลวงพ่อนะ ก็ยังภาวนาผิดดูอันนี้ก็ผิดทำอันนู้นก็ผิด วันนี้ไม่ดูแล้ว แต่ว่า ด้วยที่เรา เวลามันเพิ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะไปนอนพักผ่อนมันก็ดูน่าเกลียดเกินไป เลยก็นั่งนั่งนั่งอยู่ในกุฏิเนี่ย แต่ว่าไม่นั่งทุกทีนั่งก็จะภาวนาวันนี้นั่งไม่ภาวนาแล้วไม่ดู ไม่ดูสภาวะไม่เดินจงกรมไม่นั่งสมาธินั่งเฉยๆนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งเฉยๆแล้วมันก็เกิดเอ สภาวะที่ทำให้พระอาจารย์เข้าใจขึ้นมา เรานั่งเราเฉยๆเงี้ยไม่มีการภาวนาเพราะตั้งใจแล้วจะไม่ภาวนา มันเห็นใจมันลอยไปได้นะ อยู่ดีนั่งนั่งอยู่เงี้ยมันเห็นใจไหลไปใจมันไหลไป สมองเราอะมันคิดอยู่ตลอดเวลาเงี้ย มันเห็นใจไหลไปที่คลื่นสมองเนี่ยมันไหลไปได้ครึ่งทางนะแล้วมันรู้แล้วถ้าไหลไปแปะคลื่นสมองปุ๊บมันจะรู้เลยว่ามันคิดเรื่องอะไร สติมันรู้ทันนะว่าใจไหลไป ใจที่ไหลเนี่ยดับ เกิดจิตที่รู้สึกตัวนะ ถ้าพูดง่ายๆเกิดจิตที่ จิตผู้รู้ขึ้นมาขณะหนึ่งนะจิตที่รู้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาขณะหนึ่งนะ แล้วเนื่องจากที่เราไม่ได้เก่งเรื่องสมาธิมันอยู่ได้ขณะเดียว ขามันคัน ขามันคันเนี่ย จิตมันไหลมา จิตผู้รู้ดับมาเกิดจิตไหลมาที่ขาเนี่ย พอเรารู้ทันนะ จิตที่ไหลดับไป เกิดจิตที่รู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ขณะหนึ่ง แล้วมันก็ไหลไปที่คลื่นสมองอีก มันมีสติรู้ทันนะ จิตที่ไหลก็ดับไปเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาใหม่ พอเห็นสภาวะตัวนี้เราบอกอ๋อเข้าใจแล้ว ที่แท้ที่หลวงพ่อถามว่าไปดูมันทำไม นั้นอยากฝากพวกเรานะ เวลาเราฟังเวลาเราฝึกกรรมฐานนะ ถ้าเรายังเพ่งจ้องอะไรอยู่นะ ส่วนใหญ่จิตมันจะไหลไปที่อารมณ์ จิตมันไม่ตั้งมั่น ตัวเนี้ยเป็นสภาวะที่ ฝึกยากมาก ที่ คุยกับหลวงพ่อกันมานะ ส่วนใหญ่นักปฏิบัติที่จะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยหายาก ถ้าขึ้นมาถึงตัวนี้ได้เนี่ยมันมีจิตที่ตั้งมั่นที่สมบูรณ์แล้ว ที่ใช้เฉพาะจะเดินปัญญาแล้ว ส่วนใหญ่นักปฏิบัติส่วนใหญ่นะใจมันจะออกนอก ออกนอกเวลาเราดูสภาวะนะ อย่างเวลาดูร่างกายนะส่วนใหญ่ใจมันก็จะไหลไปแปะที่ร่างกาย หรือว่าเราท่องพุทโธนะใจก็ไหลไปแปะที่พุทโธ หรือเราดูลมหายใจอย่างเงี้ยนะใจมันก็จะไปแปะอยู่ที่ลมหายใจ มันไม่เกิดจิตที่มันตั้งมั่นขึ้นมาได้ ตอนที่หลวงพ่อท่านภาวนากับหลวงปู่ดูลท่านชำนาญแล้วนะเก่งแล้ว ท่านออกไปตะเวนดูตามสำนักต่างๆเนี่ย ท่านพบว่าสำนักต่างๆเนี่ยที่สอนเนี่ยมันไม่มีจิตผู้รู้ มันไม่มีจิตที่รู้สึกตัวขึ้นมา พอไม่มีจิตที่รู้สึกตัวตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูขึ้นมาเนี่ยมันไปทำวิปัสสนาไม่ได้ พอมันไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะผลที่ได้มามันไม่ล้างกิเลสหรอก เนี่ยเพราะนั้น กว่าพระอาจารย์จะฝึกมาจนเห็นเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาได้เนี่ย ก็ ใช้เวลานานนะใช้เวลาเป็นปีๆเหมือนกัน นี่พอเรา มีตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วเข้าใจแล้วอ๋อการภาวนาที่แท้ปกติเนี่ย เวลาเราดูแล้วใจมันถลำไปใจไม่ตั้งมั่นเป็นคนรู้คนดูเนี่ย มันก็เลย ไปสู่ขั้นเจริญปัญญายังไม่ได้ ตัวเนี้ยนะจะว่าฝึกยากก็ฝึกยากนะแต่ว่าถ้าคนที่มีบารมีฝึกไม่ยากหรอก อย่างหลวงพ่อประโมทท่านเล่าให้เราฟังบ่อยๆนะว่าตอนที่ ท่านฝึกตั้งแต่เจ็ดขวบใช่ไหมท่านได้สมาธิแล้วตอนนั้นท่านให้สมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว แต่ว่าท่านบอกว่าตอนสิบขวบเนี่ยไฟมันไหม้ข้างบ้าน พอไฟมันไหม้ข้างบ้านเนี่ยท่านเห็นแล้วมันเกิดจิตมันตกใจ เห็นความจิตมันตกใจตอนนั้นท่านยังไม่เห็นว่าก้าวที่หนึ่งยังตกใจก้าวที่สองยังตกใจ ก้าวที่สามเนี่ยท่านเห็นจิตที่มันตกใจนะไอ้ความตกใจมันดับไป เลยจิตเกิดจิตผู้รู้ตั้งมั่นขึ้นมา ตอนนั้นใจก็สงบนิ่งนะแล้วก็รีบวิ่งไปบอกที่บ้านว่าไฟไหม้ แต่ว่าจิตท่านนะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมา ที่ท่านเล่าให้เราฟังบ่อยๆนะ ตัวเนี้ยถ้าเราฝึกได้นะเราหัดดูสภาวะไป ถ้าวันไหนนะเราไม่ได้เจตนานะไม่ได้ไปนั่งเฝ้ากรรมฐานของเรานะเราฝึกของเราไปสบายๆนะเห็นกิเลสเกิดขึ้นมาแล้วสติระลึกรู้ได้กิเลสเกิด ไม่ใช่สติมัน เห็นกิเลสมันเกิดขึ้นมานะแล้วสติไประลึกรู้รู้ได้นะกิเลสมันดับไปตอนนั้นมันจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาอัตโนมัติเลย ตอนนั้นที่พระอาจารย์ฝึกแรกๆที่เล่าให้ฟังว่าเราฝึกเจริญสติของเราถูกแล้วนะมันเริ่มเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วแต่พระอาจารย์ยังจับเคล็ดลับมันไม่ได้ พระอาจารย์ก็ฝึกไปธรรมดาอย่างเงี้ยนะฝึกไปงูงูปลาปลาคิดว่ามันไม่ค่อยได้ผลอะไรนะ แต่บางทีพอเราฝึกไป ตอนไปทำงานไม่ได้ฝึกหรอก ตอนทำงานก็ทำงาน บางทีลูกน้องมาพูดอะไรมันโทสะมันพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยสติลึกๆแล้วลึกรู้ของมันเองนะโทสะดับไปเลย เนี่ยตัวเนี้ยพอกิเลสดับนะมันได้จิตผู้รู้ขึ้นมา แต่เรายังกลับคิดรับตัวเนี้ยไม่ได้ พอเราไปภาวนาผิดนะจิตออกนอกเนี่ยจนวันหนึ่งเราไม่ภาวนา ไม่ภาวนาก็คือ ไม่ได้ส่งจิตไปเพ่งอารมณ์ไว้ที่ใดที่หนึ่ง ใช้จิตปกติของมนุษย์เนี่ย ที่หลวงพ่อสอนพวกเราบ่อยๆนะเวลาเวลาภาวนาเนี่ยใช้จิตปกติของมนุษย์นะ ไม่ได้ใช้จิตผิดปกติ ส่วนใหญ่เวลาเรา ไปภาวนาแล้ว พอเราเริ่มจะภาวนามันก็ไปดัดแปลงกายดัดแปลงใจจิตเราก็ผิดปกติ จิตที่ผิดปกติตัวเนี้ย จะฝึกให้มันตื่นนะค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าจิตปกติของเราเป็นไงจิตปกติของเรานะบางคนมันก็ฟุ้งไปทางนู้นฟุ้งไปทางนี้อะไรเงี้ยคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ แต่ถ้าเรามีสติคอยรู้ทันไปเรื่อยๆนะ ถ้ากิเลสมันดับไปเนี่ยมันจะเกิดจิตที่รู้สึกตัวตั้งมั่นขึ้นมาได้ แต่ว่าพื้นฐานนะมันต้องมีสมาธิระดับหนึ่ง แต่ตอนฝึกจริงๆช่วงแรกเนี่ย จะเพ่งไว้เป็นพื้นก่อนอันเนี้ยเป็นเรื่องปกติ ที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าพอพระอาจารย์ไปอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่า ให้ตอนนั้นเราฝึกไปแล้วไปเห็นสภาวะละเอียดสภาวะไหวๆเนี่ยหลวงพ่อบอกให้ดูไปก่อน ตอนที่ดูตอนเนี้ยมันเป็นสมถะนะเป็นอารัมปโนปนิชฌาน จิตยังไปเพ่งจ้องอยู่กับอารมณ์อยู่